วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแห่งหนึ่งนะครับไปชมพร้อมกับบุญธรรม Channel เลยครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้พาทุกคนนะครับมาเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มานะครับตรงสถานที่ตรงนี้ก็คือ อุทยานนะครับเป็นอุทยานหินเขางูนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเขางูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับก็เป็นแลนด์มาร์คนะครับ เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ ให้สำหรับประชาชนนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับที่กำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้นะครับบุญธรรม Channel ก็ ขอแนะนำว่าสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็น สถานที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวมาชมบรรยากาศสวยๆตามธรรมชาติได้เลยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็คือเป็น บริเวณกว้างๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ให้ถ่ายวิวธรรมชาติด้านหน้าเรานะครับ ก็จะเป็น สะพานนะครับ เป็นสะพานข้ามไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็สามารถเดิน ชมวิวธรรมชาติรอบหินเขางูได้เลยนะครับ อีกสักครู่นะครับบุญธรรมจะพาทุกท่านนะครับ เดินลงไปชมด้านล่างนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับ ให้เรามาถ่ายรูปมาเช็คอินได้นะครับ ก็เป็นสะพานนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาอยู่ประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้นะครับบุญธรรม Channel ก็ พาทุกท่านนะครับมาเที่ยวนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดราชบุรีนะครับ สามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ก็จะถ้าจะเป็น วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวเยอะนะครับ แล้วก็ทางอุทยานหินเขางูนะครับ ก็จะมีรถรางนะครับ มีรถรางพานักท่องเที่ยวนะครับ ขับรถเดินชมตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตามจุดของหินเขางูนะครับ ก็เสียค่าบริการนะครับคนละ 20 บาทนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกับทางอุทยานหินเขางูได้นะครับ ก็เป็นรถรางนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เดินข้ามสะพาน อุทยานเขางูมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอสะพานที่อยู่ข้างริมเขานะครับ ภายในบริเวณอุทยานหินเขางูนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับ ได้เดินเข้ามาชมนะครับวิวธรรมชาตินะครับของอุทยานหินเขางูนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ สามารถแวะเข้ามาเที่ยวมาทานอาหารแล้วก็มาชมธรรมชาติในอุทยานหินเขางูได้นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับก็ดู เป็นแลนด์มาร์กนะครับเป็นแลนด์มาร์คของอุทยานหินเขางูนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เดินชมบรรยากาศตาม ริมเขานะครับ แล้วก็จะมีปลานะครับ เราก็สามารถมาให้อาหารปลาได้นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ไปชมพร้อมกับบุญธรรมเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาเที่ยวในตัวเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับในอุทยานหินเขางูนะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับฝากติดตามกด คอมเมนต์นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องบุญธรรม Channel ด้วยครับเพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับในจังหวัดราชบุรีนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้การ ติดตามทุกท่านนะครับ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็จะได้ลาจากท่านผู้ชมไปนะครับ EP ต่อไปนะครับบุญธรรม Channel นะครับจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ สถานที่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ให้ติดตามและให้กำลังใจช่องบุญธรรมด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ